รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับหวานหวานและรายการ Lady Trips อีกครั้งนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ มาที่จังหวัดนี้ขึ้นชื่อเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากๆเลย รับรองว่าพอได้เห็นแล้วนะคะ แทบจะอยากแพ็คกระเป๋าตามหวานหวานมาเที่ยวที่นี่เลย พักกันสักครู่ค่ะ แล้วกลับมาจะพาไปเที่ยวกัน สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
วันนี้เราจะไปเที่ยวเก๋ๆกันค่ะ ถ่ายรูปเก๋ๆ ทำบุญเก๋ๆ กินเก๋ๆ ดูงานอาร์ตเก๋ๆ ชมวิวเก๋ๆ มีความสุขแบบเก๋ๆ ไปเก๋ด้วยกันนะคะ
ก่อนที่หวานหวานจะพาคุณสาวๆตะลุยเที่ยวกันหวานขอมาชื่นชมความงามและความประณีตของผ้าไหมบ้านเข้าอันขึ้นชื่อของจังหวัดชัยภูมิกันหน่อยนะคะ
แล้วสีพวกนี้นี่เราได้จากไหนอะคะ
เราได้จากต้นไม้
เป็นสีธรรมชาติ
มาเที่ยวกันทั้งทีถ้าได้ที่พักสบายๆบรรยากาศดีๆอาหารอร่อยๆก็คงจะฟินไม่น้อยนะคะเนี่ยเอาละค่ะจากมนต์เสน่ห์ของผ้าไหมบ้านเข้าคราวนี้เดี๋ยวเราไปเที่ยวชมความงามของธรรมชาติกันดีกว่านะคะ
อากาศที่นี่สดชื่นมากๆเลยนะคะหวานๆอยู่ที่มอหินขาว อุทยานแห่งชาติภูแลนคาค่ะ หินที่นี่มีความสวยงามมากๆเลย เดี๋ยวหวานขอตัวไปถ่ายรูปเล่นก่อนนะคะ
เสาห้าต้นจุดที่หวานกำลังเดินชมอยู่นี้ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์เลยก็ว่าได้ค่ะ ความสูงของเสาหินแต่ละต้นก็ประมาณ สิบสอง เมตร และจะมีอยู่ต้นหนึ่งที่มีขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบสอง คนโอบ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าธรรมชาติจะทำให้ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะ
ตอนนี้นะคะหวานหวานอยู่ที่จุดชมวิวผาหัวนาคค่ะ ดูสิคะนี่หมอกสวยงามมากๆเลยนะคะ หมอกที่นี่ไม่ได้มีแค่เฉพาะตอนเช้าเท่านั้นนะคะ แต่ว่าจะมีตลอดทั้งวันเลย ตั้งแต่ช่วงฤดูฝนเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปค่ะ
และถ้าคุณสาวๆอยากมาสัมผัสสายหมอกเย็นๆแบบนี้เหมือนกับหวานก็อย่าพลาดมากันที่นี่ให้ได้นะคะ อย่างที่หวานบอกนะคะว่าจังหวัดชัยภูมิมีที่ท่องเที่ยวที่เหมาะกับนักท่องเที่ยวทุกสไตล์ ยิ่งเฉพาะในฤดูฝนแบบนี้คงจะไม่มีที่ไหนจะสวยเท่ากับน้ำตกตาดโตน ไม่ว่าหวานจะพูดว่าที่นี่สวยงามสักแค่ไหนก็คงไม่เท่ากับการได้มาสัมผัสด้วยตาตัวเองอย่างแน่นอนนะคะ
ตอนนี้หวานหวานอยู่ที่จุดชมวิวที่มีชื่อเสียงของที่นี่นะคะ อุทยานแห่งชาติไทรทอง ผาแห่งนี้มีชื่อว่าผาหำหด ถ้าอยากรู้ที่มาของชื่อนี้ คุณผู้ชมต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ
เป็นยังไงคะคุณสาวๆกับความสวยงามของทริปจังหวัดชัยภูมิวันนี้ หวังว่าจะโดนใจกันนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการและลุ้นของรางวัลของเราได้ทาง Facebook Fanpage ได้ค่ะ ส่วนหวานขอนั่งชมวิวความสวยงามบนนี้ซะหน่อย สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย